โอ้ของามเลยครับพี่น้อง ปลาอย่างก็น้ำคุณกันเถอะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับพี่น้อง นี่ก็ยามเช้าครับผมออกมาหายามเบ็ดครับพี่น้องมื้อนี้ มากะทางสุพรรณคือเก่าครับผม ครับช่วงนี้น้ำขึ้นหลายครับพี่น้อง ออกมายามเบ็ดกับหมู่ครับผม ไปกำลังได้แต้มเดียวครับผม เมื่อคืนก็ได้ 2-3 โตเลยครับผม อีกเจ้าหนึงมันก็ได้หลายโตอยู่ครับแต่ผมบ่ได้ถ่ายนำ ฝนมันรินนำครับผมพี่น้องเมื่อคืน โอเคครับนี่ก็กำลังเริ่มยามครับผมก็มาลุ้นกันครับว่าสิได้จักแต้มมื้อนี้ครับผม ไปกันเลยครับผมโอ้ลงทุนลงไปเบิ่งเลยเอ้า ตัวใหญ่ปานไหนล่ะ หอมดึงกันมาเลยนะ โอ้ของามเลยครับพี่น้อง อุ้ย อุ้ย
มัน
มัน
ตัวใหญ่
ใหญ่เลยอะครึ่งกิโลได้ครับตัวนี้ครับผม ทำปืนเลย
กินเนาะ
เหยื่อเขียดครับตัวนี้ หมานแล้วยามเช้าครับผม ไป ใส่ถุงเขียวไว้
ตัวใหญ่ โหดใหญ่ เลยเลย
โอ้ดินแห้งๆครับ ไปทางนั้นทางนั้น
ยัง
ไปเลย <laughs> โว้ย เออดินแห้งไงวะ เอาแม่ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา
ดึงจังได้มันเกาะ
โอ้จะไหนดึงขึ้นมา
ไปละ โอ้ เป็นไร
<laughs> เอออีหยังล่ะ งู <laughs> โอ้ย
อย่างวะ กิน
นี่ล่ะเหงื่อเขียก็ต้องตามใจแหน่จักหน่อย ครับพี่น้องยามมาได้10กว่าหลังแล้วครับของผมครับผม ยังเงียบอยู่คือเก่าครับผมพี่น้อง เขียดก็ยังอยู่ซื่อๆอยู่ครับผม <laughs> โอ้ ถ้าลุ้นมองนำครับพี่น้องใส่มองก็เขากำลังยามอยู่ครับทางพุ่น นี่แหละครับบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง สวยๆงามๆครับผม เป็นทะเลแหละครับแต่ก่อนเป็นทุ่งนาครับ ครับพี่น้อง ยามเบ็ดแล้วล่ะครับผม สรุปแต้มก็บ่ได้พอตัวครับผมครับผม <laughs> โอ้บ่ผ่านเลยครับ เมื่อคืนก็เดือนแจ้งครับพี่น้องปลามันบ่ค่อยกินเบ็ดปานใดครับผม พระจันทร์เต็มดวงบ่ ครับผมก็ใส่ฝั่งนี้ครับพี่น้องที่นี่ลมมันพัดมาครับผม เหยื่อเขียดมันดิ้นแล้วปลามันบ่เห็นครับเพราะว่า ลมมันพัดเป็นคลื่นครับพี่น้อง เนี่ยครับ ครับก็ไปเบิ่งผลงานครับเมื่อคืนครับว่าได้จักตัวครับผม อาจ จะมืดหน่อยหนึงนะครับพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับผม บางช็อตผมก็บ่ได้ถ่ายครับฝนตกฝนรินเมื่อคืนครับผม อุปกรณ์หาปลาบัดนี้ครับ เบ็ด โอ้นี่บ่เบ็ดมาสั่งมาแต่บ้าน เบ้อ
เบ็ดไอ้นี่แหละเบ็ดมันเอามาจากบ้าน
เบ็ดกันสายยาวคัก
วัดไฟมันอันนี้โพด กระจอก
กระจอก โอ้
เทียบก่อนหาปลามานี่ เอาลงหมดแล้วบ่ของ
โอ้
มันแม่งยังหลายแต่ว่า
แม่งหลายแฮง
ยุ่งทีนี่แม่ง
เดี๋ยวไปหาไม้มาดังไฟจักหน่อย แหมกาตุ่ม
จมน้ำ
กาแฟคักขนาด
งอแขนข้อศอกบ่ได้เด้เจ็บ
น้ำขึ้นหลายแฮง ท่วมทางเลยบัดนี้ แต่ก่อนมายังบ่ทันได้ท่วมบัดนี้
นี่ยังติดอยู่นี่ดิ
โอ้ยังตีก็มา เดี๋ยวยิงกบ
ใส่เบ็ดกบเถอะ
ไปขอไปหาใส่เบ็ดกันบัดนี้ ไปทางไหนน้อนี่
ไปหาฟืนมาดังก่อน
อย่าปล่อยมันหลุดอีกได้ล่ะ นี่ครับพี่น้องเหยื่อเขียด ไปย่างต่อ หลังนี้เงียบ ครับพี่น้องครับ มาย่ำเบ็ดครับผม นี่ก็ ย่ำมาได้ก็หลายหลังแล้วครับผมก็ได้ยินเสียงมันดิ้นครับผม มาเบิ่งน้ำกันเลยน่าจะโตงามอยู่ครับผมเห็นดีแน่อยู่ อุ้ยน้ำคุณเฮ้ย ปลาอย่างน้อย ครับพี่น้อง ปลาอย่างก็น้ำคุณกันเถอะครับผม โอ้ปลาโคใหญ่ครับพี่น้อง โอ้หลุดซ้ำ อุ้ย อุ้ยเสียดายพี่น้องตัวบางใหญ่หนึ่ง โอ้ยหลังแรกก็บ่ได้ซ้ำบัดนี้ โอ้เสียดายเด้ อู้เกือบโลเด้ครับพี่น้องหันตรงนั้นนะ โอ้ เอาไหมครับพี่น้อง หลุดกันต่อไปครับผม อู้ดินจนน้ำขุ่นหมดนี่ครับพี่น้อง ตัวงามเลยครับ รุ่นนี้แหละครับที่อยากได้ครับผม ตัวเดียวนี่ปนยิ้มเลยนะครับเนี่ย ใส่พอดีครับขวดอิ่มลอยครับรุ่นนี้ นี่ก็ขวดอิ่มลอยน้อยหนึ่ง ฮะเต็มแรงมาแล้วครับผม หลังจากวังหันรุดไปตัวหนึ่งตัวบางงามเลยครับผม ใส่ตัววังหันนะ6-7 ขีดได้อยู่แล้วครับพี่น้อง ที่ได้แห้งครับผม ครับพี่น้อง หลังนี้ก็ถือแล้วครับปลาคอตัวงามเลยครับพี่ ครับผม ใส่ ใหญ่อยู่แล้วครับผม เกือบครึ่งโลได้ครับพี่น้อง ปลามันจนเมื่อยแล้วครับผม โอ้ย กอค่ะกอเนี่ยท่านน้องบ่เนี่ย ผมงามเลยครับพี่น้องตัวนี้ สปอนเซอร์เลยครับผม เกือบครึ่งโลครับพี่น้องถือว่างามอยู่แล้วครับผม โอ้แต้มที่สองครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยางว่าไก่หนึ่งกำลังเห็น ครับยางไปเรื่อยๆครับผมเหลืออยู่ประมาณ20กว่าหลังนี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็ถือว่าใส่งามอยู่ครับผม ตัวเดียวนี่ปนบูเลยนะครับพี่น้องกันกินคนเดียวเนี่ย ใส่นี่ ครับ3 นิ้วผมเลยเนี่ย โอเคครับพี่น้อง ครับพี่น้อง บรรยากาศกลางคืนครับลมเย็นดีครับผมพี่น้อง นี่ก็เป็นเวลาประมาณเกือบตี 3แล้วครับผม เริ่มหนาว อากาศเริ่มเย็นขึ้นมาแล้วครับผม กับบรรยากาศยามค่ำคืนครับพี่น้อง ตรงหน้าครับพี่น้อง ครับเดือนแจ้งครับผม สวยงามมากครับผม โอ้ปลาขาวเป็นพวงเลย โอ้ ยกขึ้นมาไม่เอาหลายมาไหน พูดอ่ะ โอ้ปลาขาวถือดีครับพี่น้อง มองตัวนี้ เออขาวปลากระเดิด ปวด มา
ยังเขาได้มัดดินะ
เออได้สิมันนี่เนาะ
เอา
พูดนะโอ้ยปลาขะแยงปลาขาว นี่ครับพี่น้อง ก็ได้กินอยู่ดอกครับผมนี่ ใส่ตากแดดล้วนๆเลยครับผม
นี่คือสิบติดตัวนี้
ปลาแง่งก็มี ปลากระเดิดปลาขาวโอ้ยเต็มเลย ปลดมวนเลยครับปะเนี่ย
มันต้องใส่ตัวนั้น ใส่กว้างให้คุณเลยป้ามันลงมา โอ้ปลาเข็ง โอ้ปลาเข็งนี่
ตัวนี้ถือตัวปลาเข็งนะโอ้
ปลาเข็งอันยักษ์
ถือเลี้ยงเลยเว้ย เข็งล้วนๆเลยตัวนี้ เอ้ยมีแต่แมงงามๆแล้วหลุดหนีผ่านเลยครับ
โอ้ ยังไงนี่
แล้วปลาเข็งอะปลดมวนด้วยกันล่ะ
ปลาเข็งไว้ ปลาเข็งเดี๋ยวนี้โม่
มองปลาเข็งได้จะพอ
ปลานี่พอ
ครับหม้องนอนเมื่อคืนครับหม้องอยู่หม้องเซาครับเมื่อคืนนี้ นี่ก็ต้มกาแฟครับผม ต้มส้มน้ำชงกาแฟ นี่ก็สิปลดมองแล้วครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อนี่แต่ละปลาเบ็ดหลายปานใดโอ้ยปลาเบ็ดแหม
ปลาโข
ปลาล้วนๆ
วัด
นี่นะครับ ปลากดก็เอาเขาอันนี้นะครับผมใส่ไว้ใน
อ้วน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 มีแต่ปลาสอน
เก็บไว้ในกล่องนะครับผม แช่เย็นแล้วครับผม นี่ก็มีแต่ตัวงามครับพี่น้อง รุ่น2ตัวโล รุ่น2ตัวโลจักตัว1 2 3 4 4ตัวครับ
เข็งเนี่ย
อันนั้นก็3ตัวโล
เนาะเข็ง
ผ่านเลยครับนี่ครับเสาร์นี้ กับผลงานเมื่อคืนนะครับอาจบางตัวอาจจะบ่ได้ถ่ายด้วยครับพี่น้องเพราะว่าอยู่คนละจุด ผมกับประมาณ 2-3 ตัวนี่แหละอยู่ในนี่บ่ค่อยมันเลยครับผมพี่น้อง นี่ป้าร่วมก็ถือว่าผ่านอยู่ดอกครับผม ครอบครัวใหญ่ก็กินได้หลายคาบอยู่ นี่ครับพี่น้องตัวตายครับผมเอามาแช่เย็นไปครับ ปลากดมีแต่ตัวใหญ่ครับ กดว่าเป็นปลากด ครับ กดตัวงามครับผม
เอาอยู่บ่สิส่งให้
ครับปลาคอ
แก่นะ
เครื่องโลครับผมตัวนี้มันตายครับผม
ได้หนู
ตัวเป็นกับมีอยู่ครับผมแยกไปอยู่ ตัวนี้มันคือขีดแดงคือปลากดข้างแต่ มันบ่แม่นเลยปลากดข้างต้องหางแดง ครับตัวนี้ปลาขาวกับน้อยๆกับปลามองครับพี่น้อง เอ็มร้อยกับสปอนเซอร์นี่ถือมองอยู่บ่ ฮะคือมาแซ่ไว้นำ ฮะ แม่นอยู่เด้เนาะ โอ้จะได้จังมาถือมองเหรอ โอ้ได้หลายตัวแล้วล่ะพูน
หอมลูกเขาหลาย
เต็มถุงเขียวแล้วโอ้เทใส่เลยเอ้า เอ้ยผักขาพี่น้องนี่ใช่ล่ะ คุณนะ คอล้วนๆนี่ตัวใหญ่ๆครับผม ประมาณ 3-4 โลอยู่แล้วครับมื้อนี้ ทำปลาคอปลาเข็งครับ ครับได้ลังโฟมอีกครับ รวมๆกันแล้วก็ประมาณเกือบ10 โลครับพี่น้อง ถือว่าผ่านอยู่ดอกครับผมพี่น้อง โอเคครับผมก็เก็บของเรียบร้อยแล้วก็สิได้เวลากลับแล้วครับ โอเคครับพี่น้องก็สิได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม ปลามื้อนี้ก็ถือว่าพอได้กินอยู่ครับผมพี่น้อง ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสายลมบ้านทุ่ง โอเคครับสวัสดีครับ